คลิปนี้จะพาทุกท่านมารู้จักฟิวส์ในรถขุดคูโบต้าตำแหน่งของฟิวส์รถขุดคูโบต้านั้นมีอยู่ 2 อย่างก็คือฟิวส์หลักและฟิวส์ย่อยสำหรับฟิวส์หลักของรถขุดคูโบต้าเราจะอยู่ตำแหน่งด้านบนของแบตเตอรี่ ซึ่งฟิวส์หลักทำหน้าที่ในการควบคุมระบบสตาร์ทหรือว่าระบบไฟฟ้าทั้งหมดสำหรับระบบฟิวส์ย่อยในรถขุดคูโบต้าก็จะอยู่ตำแหน่งใต้เบาะของคนขับนะครับทำหน้าที่ในการควบคุมอุปกรณ์แต่ละตัวตัวอย่างเช่น ระบบไฟ ระบบแตรแล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆ หรือรวมถึงระบบแอร์ทั้งหมดครับ เราจะสังเกตวิธีการดูฟิวส์ได้อย่างไรนะครับ ก็คือ 1 ให้เราดูตัวขดลวดด้านในนะครับ จะมีการต่อเนื่องหรือการขาด ตัวนี้คือฟิวส์ที่ขาดแล้วนะครับ และตัวนี้คือฟิวส์ที่ยังดีอยู่ หรือมีอีกวิธีหนึ่งคือเราใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจวัดสาเหตุหลักในการ เสียหาย 2 อย่างก็คือ 1 เกิดจากการเสื่อมสภาพตามการใช้งาน 2 คือเกิดจากการลัดวงจรในระบบ ถ้าเราใส่ฟิวส์เข้าไปแล้ว ในตัวฟิวส์ขาดอีกทีแสดงว่าในระบบนั้นมีการช็อตหรือว่าเสียหายของอุปกรณ์ วิธีการแก้ไขก็คือเราจะต้องทำการซ่อมแซมหรือแก้ไขจุดที่เสียหายก่อนนะครับ ถึงจะเอาฟิวส์ไปใส่แทนได้ ห้ามใช้ฟิวส์ที่มีกระแสไฟหรือมีขนาดใหญ่กว่าใส่เข้าไปนะครับ